แจ่มใสมาเล่นสงกรานต์อินเดีย ที่เขาใช้สาดสีแทนสาดน้ำ ตอนนี้เราอยู่ในงาน Holi Festival ที่พัทยา เอ้า โดนซะแล้ว หน้าเขียวยังไม่พอ ต่อสีม่วงเข้าไปอีก ตามด้วยปาดสีแดง แบบเดียวสีเต็มหน้าแล้ว สงกรานต์อินเดียมาสนุกตรงได้เต้นนี่แหละ ทุกคนเต้นด้วยกันอย่างมันนะ เต้นอยู่สักพักพี่คนนี้เขาก็มา ปาดซ้าย ปาดขวา ปาดทั้งหน้าเลยเหรอพี่ ปาดจนเกิดเหตุการณ์นี้ เขียวเต็มจมูกเลย แต่ไม่สนนะเต้นต่อ พอลงไปเต้นฉีกขาเท่านั้นแหละ แทบจะกลายเป็นดาราเลย มีแต่คนจะมาเต้นด้วย โดนลุมใหญ่เลย นี่อีก นี่ด้วย แล้วก็นี่ แก๊งนี้ก็ด้วย แล้วก็มาเจอน้อง เอฟ ซี ตัวน้อย น้องก็เต้นมันเหมือนกัน สนุกมากเลย และนี่คือสภาพหลังจากที่เล่นเสร็จ โอ้โห เละยันฟันน่ะ และจะบอกว่าสีเนี้ย มันล้างไม่ออก ถ้าอยากดูตอนล้างพิมพ์ว่าอยากดูไว้นะ